รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ Z-TV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้นะคะ หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปร่วมสนุกกับกิจกรรมทางน้ำที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กำลังฮิตสุดๆกันเลย ที่จังหวัดกาญจนบุรี แต่จะเป็นอะไรนั้นตามเขาไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับกับกิจกรรมทางน้ำที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นไปพร้อมกัน ที่เรียกว่าสนุกท้าทายแน่นอนครับ ชื่อว่า SUP board นั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะฮะแต่ตอนนี้ผมพามาอยู่ที่ Paddle Mall Thailand กับสถานที่แห่งนี้ที่เขาจะสอนผมและก็คุณผู้ชมเนี่ยเล่น SUP board ไปพร้อม ๆ กันครับ นี่แหละครับกีฬา SUP board ที่ผมจะพูดถึงวันนี้นะครับจริงๆแล้วมีมานานแล้วจากต่างประเทศนะครับแต่บ้านเราเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมแล้ว แล้วก็เริ่มมีการแข่งขันแล้วด้วยครับแต่เป็นการแข่งขันที่แบบว่าใช้ความเร็วในการตัดสินนะครับมีระยะทางกำหนดและใครไปถึงเส้นชัยก่อน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกีฬาประเภทนี้ดูฮะพูดถึงอุปกรณ์ก่อนครับเน้นเรื่องบอร์ดนะฮะบอร์ดเนี่ยจะมี 2 ประเภทด้วยกันแบบแข็งเลย ลักษณะแบบพวก surf นะครับอีกแบบหนึ่งคือแบบเติมลมเข้าไปคือแบบนี้ฮะลักษณะของแผ่นบอร์ดก็มี 3 แบบครับอันแรกคือแบบ all round อันที่2นะฮะก็คือแบบ touring และสุดท้ายครับคือแบบ racing อันนี้เน้นความเร็วเลย แต่ตอนนี้ผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อนครับผม เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าจะเล่นยังไงแต่บอกไว้ก่อนวันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นในแม่น้ำแควกับบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะครับอุปกรณ์ในการเล่นลองดูนะฮะอันนี้คือบอร์ดที่เอามาเล่นก็คือเป็นบอร์ดแนว touring นั่นเองนะครับวิธีการเนี่ยเขาบอกว่าให้ดูก่อนว่าไหนด้านหน้าบอร์ดอันไหนด้านท้ายบอร์ดแหลมๆนี่สังเกตง่ายๆว่าด้านหน้านะครับส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นสายรัดข้อเท้าเวลาที่เราเกิดตกน้ำไปบอร์ดจะได้ไม่หลุดกระเด็นไปจากตัวเรามากนะฮะแล้วเก็บง่ายด้วย และตรงนี้ก็คือไม้พายครับวิธีการเซตไม้พายนะฮะเราก็เอาตั้งไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับฮะ เราจะดึงขึ้นมานะครับให้สูงกว่าหัวของเราสักประมาณคืบหนึ่งนี่ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ล็อกไม้พายแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการอยู่บนบอร์ดเราอยู่ตรงกลางๆไว้นิดหนึ่งนะฮะตรงนี้นะครับแล้วเราก็ย่อเข่าลงไปเวลาอยู่ในน้ำนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราทรงตัวได้แล้ว เราจะยืนบนบอร์ดเนี่ยเราก็เอาไม้พายวางไว้ตรงนี้นะฮะเอามือจับตรงนี้ค่อยๆประคองนะฮะเอาเท้าทั้งซ้ายทั้งขวาแทนตำแหน่งเข่าเรานะครับหลังจากนั้นค่อยๆทรงตัวยืนขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆพายไป นะฮะด้านซ้าย ด้านขวาแบบนี้ครับวิธีการเล่นไม่ยากเดี๋ยวลองเล่นไปพร้อมกันเลยฮะ บอกได้เลยว่าสนุกมากกับการเล่น SUP board และนี่เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยแน่ๆนะฮะกับแม่น้ำแควที่กว้างใหญ่ แล้วก็background ด้านหลังนะเนี่ยเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เรียกว่าประทับใจแบบสุดๆเลย และถ้าหากว่าใครอยากจะมาลองสัมผัสความสนุกแบบผมบอกเลยว่าไม่ยากฝึกแป๊บเดียวก็เป็นแล้วแบบนี้เนี่ยเล่นได้สบายมากนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยฮะใครอยากจะเล่น SUP board แบบผมนะครับติดต่อไปได้เลยครับที่ Paddle Mall Thailand นะครับเราขึ้นที่อยู่ให้ตรงนี้เลยฮะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับลองเล่นดูแล้วจะติดใจฮะ วันนี้สนุกมากครับกับกีฬาทางน้ำอีกหนึ่งอย่างที่ได้ลองแล้วเนี่ยจะติดใจนะครับถ้ามีโอกาสลองแวะมาเล่นแบบผมดูนะฮะที่จังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอต้องขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกที่พาเราไปท่องเที่ยวกันในวันนี้นะคะ สัปดาห์หน้าสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ รออยู่อีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมค่ะ
ZTV ZTV.
ช่วงนี้เอจะพาคุณผู้ชมมาชิมขนมหวานอร่อยๆ กันที่วันดีๆคาเฟ่รีสอร์ทต้องบอกว่าที่นี่นะคะ นอกจากขนมจะอร่อยแล้ว บรรยากาศร้านก็ดีมากๆ เพราะว่ามีทั้ง indoor ที่เอนั่งอยู่ตรงนี้ ลักษณะคล้ายๆ กับเป็นกระท่อมที่โล่งโปร่งสบายมากๆ outdoor ด้านนอกนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นสวนที่กว้างมากๆ ส่วนอาหารเขานะคะเขาก็จะเสิร์ฟเป็นอาหารคาวนะคะ เป็นไทยฟิวชั่นรวมถึงขนมหวานและเครื่องดื่มหลากหลายชนิด วันนี้เราจะมาชิมกันวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะก่อนที่เราจะไปรับประทานกันนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งเลยนะคะ ประเดิมอย่างแรกนะคะ ด้วยครัวซองลาวาไข่เค็ม ครัวซองของที่นี่เขามีหลากหลายเมนูนะคะ แต่ครัวซองลาวาไข่เค็มเป็นเมนูขายดีค่ะ ครัวซองกรอบนอกนุ่มในรสชาติคล้ายๆกับซาลาเปาลาวานะคะ เมนูอย่างต่อมานะคะ เป็นโรลเค้กผลไม้ ด้านในเป็นนมฮอกไกโด ก็มีสตรอเบอรี่กีวีส้ม เมนูนี้เขาไม่ใช้เนย แล้วก็ไม่ใช้ไขมันทรานส์เลยนะคะ เมนูนี้เด่นที่เนื้อเค้กเนียนนุ่มมากๆ แล้วนมฮอกไกโดหวานแบบอ่อนๆ พอมาทานตัดกับผลไม้แล้วมันอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมาเป็นชีสเค้กหน้าไหม้เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสสตรอเบอรี่นะคะ ชีสเค้กหน้าไหม้เขาละลายในปากเลยค่ะ แล้วก็ซอสสตรอเบอรี่จะมีความเปรี้ยวเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมาเป็นเมนูชื่อว่า Heartbeat เป็นรูปหัวใจ ด้านล่างก็จะเป็นบิสกิต ด้านในจะเป็นมูสช็อกกับดาร์กช็อกโกแลตที่สอดไส้ราสเบอรี่ไว้ค่ะ เป็นเค้กที่มีรสชาติเปรี้ยวกับขม แล้วก็มีความหวานอ่อนๆ คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ชอบเมนูขนมหวานที่มันหวานเลี่ยนจนเกินไปต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ วันดีๆคาเฟ่รีสอร์ทนอกจากอาหารจะอร่อยแล้ว บรรยากาศก็ดีสมชื่อจริงๆ คุณผู้ชมต้องห้ามพลาดเลยนะคะ การเดินทางก็หาไม่ยากค่ะ คุณผู้ชมขึ้นทางด่วนมาลงที่ศรีสมานแล้วก็ชิดซ้ายเลี้ยวเข้ามาที่ซอยศรีสมานซอย 6 รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน Z-TV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
Z TV. Z TV.
ช่วงนี้หนุ่มแอมสุธีและหนุ่มเอิร์ธปริศจะพาเราไปเจาะลึกยนตรกรรมจาก BMW จะเป็นอะไรนั้นตามพวกเขาไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพวกเราสองคนนะครับผมแอมครับ
เอิร์ธครับ
น้องเอิร์ธนั่นเองนะฮะแนะนำอย่างนี้ก่อนน้องเอิร์ธเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่หลงใหลในมอเตอร์สปอร์ตติดตามข่าวสารอัปเดตตลอดเวลาเลยวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมารีวิวกันคันนี้ครับเราจะมาพูดถึง
ครับ ใช่ครับ ครับ
BMW X5 xDrive 45e M Sport เป็นไงบ้างเห็นบอกว่าแรงมากประหยัดน้ำมันด้วยสเปคเป็นไงบ้างฮะ
ใช่แล้วครับ ครับ ใช่ครับ ก็เบื้องต้นครับ มีเป็นเครื่อง 3 ลิตรนะครับ 6 สูบเรียง
ครับ
มีกำลังอยู่ที่ 286 แรงม้า แล้วก็ 450 นิวตันเมตรครับ
ครับ
ก็สำหรับเครื่องนี้ผมว่าแรงมากสำหรับเครื่องตัวเบนซินอย่างเดียวๆนี้ แต่ว่าคันนี้เป็น Plug-in Hybrid
ครับผม
มีมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มมาให้ 1 ตัวนะครับ ถ้าเป็น System Output ทั้งหมดก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ 394 แรงม้า แล้วก็ 600 นิวตันเมตรครับ
ด้านหน้าเป็นไงบ้างฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ครับ เขาเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ครับ เป็น Kidney Grille รุ่นใหม่เลยทำให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาเป็น Active Cooling เนี่ยครับ สมมุติเครื่องมันร้อน มันก็จะเปิดให้ความเย็นเข้าไปด้านในเครื่อง
ครับ
เพื่อให้มันเย็นลง
อ๋อเป็นตัวดักลมด้านหน้าด้วยนะครับแล้วไฟหน้าล่ะฮะ
ใช่ครับ ไฟหน้าเป็น Matrix LED นะครับ เป็นไฟหน้าตามพวงมาลัยนะ เราเลี้ยวตาม
เวลาที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เขาจะเลี้ยวตามด้วย
ใช่ครับ เลี้ยวตามใช่ครับ
นี่ตัวนี้คืออะไรฮะน้องเอิร์ธ
ตัวนี้เป็นตัวหัวชาร์จนะครับสำหรับเจ้า Plug-in Hybrid ของเจ้าคันนี้ครับ มีแบตที่เราสามารถเสียบชาร์จได้ที่บ้าน นี่เลยครับ
ก็หมายถึงถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้น้ำมันวิ่งหรือน้ำมันหมดเราใช้เป็นไฟฟ้าวิ่งแทนได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับหรือว่าเป็นควบคู่ไปด้วยให้มันประหยัดน้ำมันมากที่สุด
อ๋อนี่ฮะอันนี้ก็คือเสียบเข้าไปได้เลย
ใช่ครับ ใช่เสียบเข้า ใช่ครับ แล้วก็มาถึงล้อแม็กเป็นล้อขอบ 21 นะครับ ล้อสำหรับตัวท็อปโดยเฉพาะตัว M Sport เนี่ยครับ
โอ้โหพอเปิดแบบนี้นี่ด้านท้ายของ X5 คันนี้นี่กว้างมากนะ
ใช่แล้วครับ ตัวฝาท้ายเนี่ยครับ เปิดมาจะเป็นแบบ Split Folding เนาะก็เปิดชิ้นบนแล้วก็ชิ้นล่างสามารถนั่งไปปิกนิกอะไรเราก็นั่งอยู่อย่างนี้ได้ครับ ถ้าเราต้องการเอาเบาะข้างหน้าลง อันนี้เราก็แค่ดึง
อ่าฮะ
เปิด
โอ้โห
เรียบตลอดทางหนึ่งข้างหน้านู่นเลย
แล้วตัวคานตัวนี้นะฮะยกออกได้ด้วยใช่ไหม
ยกออกได้ครับ กดปุ่ม ชึบ ดึงออกกว้างมาก
นี่ฮะ ในส่วนของภายในครับจุดเด่นเลยก็อยู่ที่ด้านหน้าจอตรงคอนโซลตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึงการออกแบบด้านในใช้วัสดุอย่างดีเลยนะครับในส่วนนี้ที่มีความพิเศษเพิ่มเติมบ้างครับเอิร์ธ
ใช่ครับ ครับ ผมว่าต้องเริ่มจากกุญแจเลย ตั้งแต่ first impression กับการอยู่กับรถแล้ว เหมือนโทรศัพท์แล้วมีปุ่ม power on off เลื่อนขึ้น เราก็ดูว่ารถล็อกกระจกเปิดหรือเปล่าเลื่อนไปเราจะขึ้นรถอย่างเงี้ยครับ สมมุติเรามีผู้สูงวัยนะเราก็กด
ครับ
height control ให้ปรับเลื่อนขึ้นลงได้อะครับ เวลาเราอยู่ด้านนอกรถอะไรเงี้ย
คือสามารถควบคุมรถให้สูงต่ำได้จากกุญแจเลย
ใช่ครับ เราก็สามารถดูรถมีปัญหาอะไรไหม ก็มี
ครับผม
พวก range เนี่ยครับ บอกเลยว่า น้ำมันเหลืออีกกี่กิโลเมตร แล้วก็ไฟฟ้าเลยครับ เข้ามาด้านในเห็นจอคู่ใหญ่มาก
มีตรงนี้แล้วก็ตรงในส่วนคนขับ
ครับ
ความพิเศษเป็นยังไงบ้างฮะ
เราอยากใช้จอนะครับ เราสามารถใช้ได้หลายแบบตั้งแต่กด
ครับ
Touch Screen ก็ได้ สมมุติเข้าไปกด Touch Screen หรือว่าจะลงมาด้านล่างเนี่ยครับ ใช้ iDrive ใช้อันนี้ควบคุมได้เลย แล้วก็มีตรงนี้เราก็สามารถเขียนได้สมมุติใส่
ครับผม
destination อะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่ผมชอบสุดเลยคือ gesture control นะครับ ปรับเปิด
เราใช้มือแค่นี้เองเหรอฮะ
ใช่ครับ
เขาทำงานยังไงอ่ะเหมือนแบบ
มันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ครับ เป็น motion sensor มันก็จะจับมือเรา
อ๋อ
เปลี่ยนเพลงก็
โอ้โห
ข้ามเพลงได้เลย แล้วก็ถ้ามีคนโทรมาสมมติเราต้องคุยโทรศัพท์เราก็ mute จบ
ด้านนี้จะเป็นที่วางแก้ว
ครับ
สามารถที่จะเลือกได้ด้วยจะเอาแบบแก้วร้อนหรือว่าแก้วเย็นใช่ไหม
ใช่ครับ พี่แอมเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า X5 คันนี้ครับ
โอ้โหไม่ต้องถามเลยฮะถูกใจอยู่แล้วนะครับรถแบบนี้นี่เป็นอะไรที่ชอบมากๆเพราะชอบแนวลุยๆออกต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวสำหรับคันนี้นี่คือใช่เลยครับแล้วเราล่ะเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ โอ้ผมว่ามันรวมทั้งหมดเลยนะ ครบในแพ็กเกจเดียวเลย
ใช่
ในเจ้าคันนี้ครับ
คันนี้นะฮะใครที่สนใจอยากจะไปลองขับอยากจะไป test drive คันจริงๆได้ที่โชว์รูม BMW ทั่วประเทศเลยวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วนะครับต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Fabio Italian Steakhouse สวัสดีค่ะ